จังหวัดชลบุรี ชาวบ้านและนักท่องเที่ยว ร่วมพิธีบวงสรวงสักการะองค์พญายมก่อนนำไปลอยสู่ทะเล ในช่วงเย็นวันนี้ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ที่บริเวณชายทะเลบางพระ หมู่ที่ สี่ ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ได้ทำพิธีบวงสรวงสักการะองค์พญายม ชาวบ้านนักท่องเที่ยว ร่วมกันทำพิธีบวงสรวงสักการะองค์พญายม โดยมีประชาชนนำอาหารคาวหวานมาเซ่นไหว้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและตนเอง พร้อมทั้งอธิษฐานให้ชาวบ้านพ้นเคราะห์กรรมในครั้งนั้นไปได้ จะต้องลบล้างสร้างองค์พญายมผู้เป็นใหญ่ในยมโลกมาสะเดาะเคราะห์ พร้อมกับตั้งเครื่องบวงสรวงแห่ไปทั่วหมู่บ้าน การประกอบพิธีแห่องค์พญายมนี้ ชาวบ้านทุกคนจะต้องมารวมตัวกันที่กลางลานหมู่บ้าน เพื่อทำพิธีขอขมาลาโทษต่อองค์พญายม จากนั้นจึงจะปล่อยองค์พญายมลงสู่ทะเล เมื่อขบวนแห่พญายมมาถึงชายหาดบางพระ ชาวบ้านจะนำพญายมนั่งหันหน้าออกสู่ทะเล แล้วทำพิธีบวงสรวงด้วยเครื่องเซ่นไหว้ อาหารคาวหวานต่างๆ ก่อนทำพิธีปล่อยพญายม จะมีการทำพิธีบวงสรวงก่อน จากนั้นจึงนำพญายมลุยน้ำทะเลให้ลึกและไกลที่สุดจากฝั่ง เพื่อให้พญายมนำความทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บและความตายให้พ้นไปจากชาวบางพระให้ไกลที่สุด พิธีปล่อยพญายมจะมีขึ้นในตอนพลบค่ำ พอแสงตะวันสุดท้ายลาลับขอบฟ้าไป ความมืดก็จะค่อยๆเข้ามาปกคลุม ทำให้มองเห็นพญายมลอยตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในทะเลไกลออกไป ซึ่งเป็นการแก้เคล็ดว่าสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆได้ถูกพญายมนำไปทิ้งทะเลแล้ว จารุสุขศรีภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน